สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตัวจับ iPhone กันครับ เป็นของยี่ห้อ Shoulderpod รุ่น S1 ครับนี่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นที่พูดถึงกันเยอะว่ามี คุณงามความดี แล้วก็มีตัวจับที่แน่นหนา เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ว่าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับของภายในกล่องของตัว Shoulderpod S1 นะเมื่อเปิดกล่องขึ้นมาเนี่ยจริงๆ หลักๆเนี่ยก็คือของมันมีอยู่ทั้งหมดแค่ 3 ส่วนครับก็คือตัวกริปยึดนะครับแล้วก็ตุ้มถ่วงน้ำหนัก แล้วก็ที่เห็นเป็นสายเนี่ยก็คือตัวสายของข้อมือนะฮะซึ่งในกล่องเนี่ยพอเราหยิบขึ้นมาก็แทบจะใช้งานได้เลย ส่วนตัวข้างในเนี่ยที่เห็นก็คือมันเป็นยางกันกระแทกครับอยู่ด้านในจับที่จับตัวเครื่องเราพอเรานำสองส่วนนะฮะก็คือตัวกริปกับตัวตุ้มถ่วงน้ำหนักมาประกอบกันเนี่ยก็คือใช้งานได้เลย ตรงนี้ก็คือผมหมุนให้ตัวเครื่องเนี่ยมันขยายออกเพื่อรับตัวเครื่องโทรศัพท์ ซึ่งความสูงของตัว Shoulderpod S1 เนี่ยสามารถจับโหในเว็บเขาบอกว่าจับได้ถึง Xperia Ultra นะ แต่อันนี้คือในคลิปเนี่ยผมจับตัว iPhone SE ซึ่งเป็นตัวเล็กก็คือจับได้เหมือนกัน ซึ่งก็แน่น ซึ่งตอนหมุนเนี่ยอย่าหมุนแบบลงไปลึกมาก เอาแค่แบบจับแล้วก็ให้มันแน่นพอ เพราะว่าตัวหัวหมุนเกลียวปรับระดับความสูงเนี่ยมันหมุนลงไปได้เรื่อยๆ ถ้าหมุนแล้วแน่นเกินเนี่ยมันจะกลายว่าทำให้เครื่องเป็น มีอันตรายได้ เช่นมันไปกดทับเครื่องบิดงอ ส่วนตัวเกลียวด้านล่างนะฮะก็คือสามารถที่จะต่อกับตัว tripod ธรรมดาของกล้อง ทั่วไปได้หมดเลยครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะฮะ ซึ่งหลายคนเนี่ยอยากได้ตัวจับ iPhone ตัว grip จับ iPhone เนี่ยแล้วต่อกับขาตั้งกล้อง tripod ที่มันแน่นหนาแบบนี้แหละครับ ส่วนตัวตุ้มถ่วงน้ำหนักสามารถที่จะใช้จับแล้วก็ทำให้เครื่องนิ่งขึ้นด้วยนะ เท่าที่ใช้งานดูก็ไม่ใช่ว่ามีแล้วแบบว่าสบายๆหรือแบบอะไร คือความหนักเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เครื่องนิ่งนิดหนึ่งครับ มันไม่ได้แบบให้นิ่งเหมือนแบบพวกที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แต่คือก็อ๋อถ่ายไปแบบยื่นมือไปมือเดียวเนี่ยก็คือมือเหมือนแบบนิ่งขึ้นนิดนึงตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือสมมติเราไปเที่ยวคนเดียวก็คือเราตั้งปุ๊บขับตัว Shoulderpod S1 แล้วก็วิ่งไปถ่ายรูปคนเดียวได้ ตั้งเวลาถ่ายได้สำหรับการตั้งเครื่องอีกแบบนะครับก็คือเราล่นตัว Shoulderpod เนี่ยมาทางปลายเครื่องนะครับแล้วก็ตั้งใช้เป็น stand ตั้งเครื่องแนวตั้งได้ ซึ่งถ้าเป็น iPhone เนี่ยก็เอาไว้ใช้คุย FaceTime ไว้ดูหน้าจอโทรศัพท์ ตอนที่เราตั้งเครื่องอยู่เฉยๆได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ คงได้เห็นกันในรีวิวไปแล้วนะครับว่าตัว Shoulderpod S1 เนี่ยก็คือเป็นตัว grip จับ iPhone ไว้ต่อกับตัวขาตั้ง ของตัวกล้องทั่วไปด้วยก็ได้ ซึ่งตัวกล้องทั่วไปเนี่ยพอจับไปตรงนี้ปุ๊บก็อยู่เลย แล้วก็ตรงนี้ข้อสำคัญที่เตือนกันไว้นะครับ ก็คือตัวหัวหมุนปรับเกลียวตรงนี้ปรับระดับความสูงเนี่ยก็คืออย่าไปไขแน่นมาก ก็คือเอาแค่พอแน่นๆ พออย่าไปลงไปเยอะเพราะว่าพอลงไปเยอะเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าบีบตัวเครื่องโทรศัพท์ของเรา ส่วนตัวตุ้มถ่วงน้ำหนักเนี่ยนะครับก็มี คุณงามความดีตรงที่ตอนแรกก็ไม่ได้เห็นความต่างเยอะนะฮะแต่คือพอได้ใช้จริงๆเนี่ยก็คืออ๋อเห็นความต่างว่าแม้ว่าจะเป็นตุ้มถ่วงน้ำหนักสั้นๆเนี่ยมันก็ช่วยให้เราถือเครื่องได้นิ่งขึ้น เมื่อเทียบกันกับการสมมติเราถือเครื่องเปล่าๆอย่างนี้นะครับ การมีตุ้มถ่วงน้ำหนักเนี่ยก็คือช่วยได้เหมือนกันตรงนี้ นะครับน่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่าตัว Shoulderpod S1 เป็นยังไงนะครับส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ